เมืองทองทีวีจะพาสาวกกิเลนผยองเรามาชมภาพบรรยากาศควันหลงของทีมกิเลนผยองของเราที่จังหวัดปัตตานีนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นโปรแกรมฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 64 ทีมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องโดยสายการบินแอร์เอเชียที่สนามบินหาดใหญ่นะครับขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราก็ได้เดินทางไปวัดช้างให้หลวงปู่ทวดนะครับวัดดังของเมืองปัตตานีนะครับ
ฟังพี่ที่ชวนที่ชาญควันได้มันเปิดสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาน้องนาน้อยน้อยรำแล้วจะปล่อยลอยกว้างกลางลานดอกเอ้ยฟักทองพระจะร้องลำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นกลุ่มไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริง
ไหนๆเดินทางมาถึงจังหวัดปัตตานีทั้งทีนะครับ เราก็จะมารับพรจากเจ้าอาวาสวัดช้างให้เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางกลับไปกรุงเทพมหานครรวมไปถึงฤกษ์ดีครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์และก็ปีใหม่ไทยนะครับเรามารับพรและรับน้ำมนต์จากเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ใครที่เดินทางลงใต้นะครับมาตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมานะครับถ้าเกิดได้มีโอกาสว่างๆนะครับก็อย่าลืมแวะเวียนมาสักการะบูชาหรือมาทำบุญไหว้ขอพร หลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต อย่างนักฟุตบอล SCG เมืองทองของเรานะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นโปรแกรมฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนั้นก็จะได้ปล่อยนักเตะให้พักผ่อนกับครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับให้นักฟุตบอลได้ชาร์จแบตกันอย่างเต็มที่บางคนก็เลือกที่จะเดินทางกลับออกต่างจังหวัดภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการมาไหว้ขอพรจากหลวงปู่ทวดกันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางกลับออกต่างจังหวัดนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเป็นเกจิชื่อดังมากๆเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดโดยรถโดยเครื่องบินโดยเรือนะครับมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ก็จะอุ่นใจแล้วครับ แม่ก็เรียกว่านักฟุตบอลกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเรานี่โชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้พบกับเจ้าอาวาสวัดช้างให้ยิ่งที่สำคัญนะครับก่อนที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะกลับกรุงเทพมหานครนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับก็ได้มอบ เหรียญปลุกเสกหลวงปู่ทวดให้กับนักเตะกิเลนผยองและสตาฟโค้ชของเราไว้บูชากันด้วยล่ะครับแม่ เมืองทองทีวีของเรานับว่าโชคดีมากๆเลยละครับที่เดินทางมากับทริปนี้ด้วยแหมก็ได้พระหลวงปู่ทวดรวมไปถึงของดีนะครับกลับมาไว้บูชาด้วยเช่นกันนะครับแหมได้เข้าวัดทั้งทีแบบนี้นักเตะกิเลนผยองของเราน่าจะจิตใจผ่องใสแล้วครับหลังจากนี้ก็พักผ่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์กันอย่างเต็มที่นะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะกลับมาฝึกซ้อมหนักๆเข้มๆกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 14 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ